สวัสดีนะจ๊ะทุกคน วันนี้น้องบีจะมาเก็บเอ่อเกาลักนะเพื่อนนะมันร่วงแล้วนะเห็นไหม มันร่วงเต็มเลยแล้วก็ มีคนมาเก็บแล้วด้วยนะ แต่มันก็จะร่วงเรื่อยๆนะเพื่อนขับรถสปอร์ตมานะนั่นรถสปอร์ตบีบี โรลส์รอยนะคะ จะให้มันเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เลยรถบีอะ มันมันร่วงจะหมดต้นแล้วนะเพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวพี่จะเก็บนะเพื่อนเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะ บีจะขับรถไปทำงานนะคะอันนี้ตอนเช้าอยู่นะ ก็ได้ยินเสียงเสียงเด็กนะคะ เด็กเขาจะเก็บทางนู้นด้วย เก็บทางนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ เขาจะเก็บมันจะมีแบบว่าแบบที่แบบ มันกินไม่ได้นะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเก็บ นะขออนุญาตเก็บก่อนนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะเก็บก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปทำงานสาย เก็บเสร็จแล้วนะคะเพื่อน ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ามันก็มีเด็กมีคนอื่นมาเก็บมั่งนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะ ใกล้ถึงโรงงานแล้วนะเพื่อนก็ จากบ้านบีมาก็ ประมาณ ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตร แล้วก็ขับรถสปอร์ตเรามา ประหยัดนะเพื่อน ประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันน้ำมันแพง ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่อยากขับรถไม่ชอบขับนะเพื่อนเนาะ มันไม่ค่อยร้อนก็เลยปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วยนะเพื่อนนะ หน้าข้างหน้านั่นเนี่ย โรงงานนะ นี่ ถึงแล้วเพื่อน ที่รถจอดเยอะๆเนี่ยแหละเดี๋ยวปิดปิด โอ้ยปิด ปิดบริษัทปิดชื่อบริษัทไว้นิดนึง ปิดชื่อบริษัทไว้นิดนึง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโอ้ ฝั่งทางนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นบริษัทหาเพื่อนเดี๋ยว จอดจอดรถสปอร์ตก่อน ถึงแล้วเพื่อน นี่แหละบริษัทเอาต่ำๆนะเพื่อนเดี๋ยวเขารู้หมดว่า บริษัทอะไรเนาะ เข้าไปนู่นนะ ข้างหน้านี่บีก็ เดี๋ยวบีให้ไปดูนะข้างหน้าตรงนี้บี อ่าบีจอดเรือนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะ เพื่อนๆเห็นเรือไหมตรงตรงนี้บีก็จะเอาไว้ที่จอดเรือนะคะส่ง ส่งลำเนาะ แล้วก็ เรือส่งลำน้ำเพื่อนเนาะเดี๋ยวเลี้ยวรถก่อน <laughs> เลี้ยวรถไปบริเข้าไปข้างในนะบีจะเข้าไปข้างในเนาะ จอดส่งลำน้ำเพื่อนแล้วก็ ไม่ได้ใช้นะเพื่อนนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากเรือบีก็เอาไว้ให้ ให้ลูกค้านะคะเพื่อนให้ลูกค้าที่ ที่ โรงแรมนะคะเขา เขาเช่าเนาะแล้วเราก็มี มีพนักงานนะคะขับนะเพื่อนให้ดูบรรยากาศกรี๊ดเดี๋ยวปิดป้ายบริษัทไว้นิดนึงนะเพื่อน เป็นยังไงก็จะเงียบนะคะเพื่อนแถวนี้มันเป็น เขตสุดของหมู่บ้านแล้วแล้วก็เป็นเขต Industriegebiet เนาะ เพราะว่าเครื่องไว้ที่นี่มันก็เสียงดังนะเพื่อนโอ้โหบั้งไฟเยอะมากอะ่ะ เออ ไปแล้วนะคะเพื่อนขอตัวไปทำงานแล้วนะจ๊ะโอ้โหมีแต่บั้งไฟอ่ะดูดิ ไปแล้วค่ะ